อาร์เซนอลจ่อคว้าเอเบเรชี่ เอเซ่เติมเกมรุกลุยล่าแชมป์พรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้าเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องครับ เตรียมคว้าตัวเอเบเรชี่ เอเซ่ปีกซ้ายทีมชาติอังกฤษจากคริสตัลพาเลซมาร่วมทีม หลังมีรายงานว่าเจ้าตัวได้บอกกับเพื่อนสนิทครับว่าเตรียมเซ็นสัญญากับเดอะกันเนอร์ในซัมเมอร์นี้ ข่าวนี้มาจาก ที บี อาร์ ฟุตบอลครับระบุว่าเอเซ่ที่แม้จะได้รับความสนใจจากทั้งเชลซีและบาเยิร์นมิวนิกแต่เจ้าตัวเลือกที่จะกลับบ้านเก่าอย่างอาร์เซนอลครับซึ่งเป็นสโมสรแรกที่เขาเคยอยู่ในอะคาเดมี่มาก่อนที่จะถูกปล่อยตัวออกตอนอายุ สิบสาม ปี และเริ่มต้นเส้นทางอาชีพเต็มตัวกับควีนพาร์คเรนเจอร์ก่อนย้ายสู่คริสตัลพาเลซในปี สองพันยี่สิบ การมาของเอเซ่จะเป็นดีลถัดไปครับต่อจากวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าจากสปอร์ติ้งลิสบอน รวมไปถึงนักเตะใหม่หลายรายก่อนหน้านี้อย่างเกป้าคริสเตียนนอร์การ์ด มาตินซูบิเมนดี้ โนนี่มาดูเอเก้รวมถึงแนวรับอย่างคริสเตียนมอสเกล่าจากบาเลนเซีย อาร์เซนอลกำลังมุ่งมั่นเต็มที่เพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังได้รองแชมป์ติดต่อกันมา สาม ฤดูกาล การเติมเอเซ่เข้ามาเสริมทัพริมเส้น จะเป็นการเพิ่มมิติในการโจมตีให้ทีมมากยิ่งขึ้นในซีซั่น สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก